สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วภาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดีไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในนามผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวายณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาและร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนสามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่งห้าห้า และ สามสองสี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติในรายการ RMU Channel ที่จะพาทุกท่านไปพบกับข่าวสารข้อมูลรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมทั้งข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมาสู่ทุกท่านค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะกองคลังสำนักงานอธิการบดีจัดอบรมสัมมนาการบริหารการเงินการคลังและงบประมาณสำหรับส่วนราชการและการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมารองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมสัมมนาเรื่องการบริหารงานการเงินการคลังและงบประมาณสำหรับส่วนราชการและการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี จี พี ณ โรงแรมโรแมนติกรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนางลำดวนดวงคมทาผู้อำนวยการกองคลังเป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับการจัดโครงการทั้งสองโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพัสดุทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานทราบถึงกฎหมายข้อบังคับระเบียบและแนวทางปฏิบัติได้ถูกต้องตรงกันมีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณดวงพรแก้วสุธาดำรงตำแหน่งคลังเขตสามและคุณอำไพวรรณเปรมพิรักษ์ดำรงตำแหน่งคลังจังหวัดศรีสะเกษเป็นวิทยากรอบรมโดยมีเนื้อหาทางด้านกฎหมายปปช ระเบียบพระราชกฤษฎีกา รวมทั้งการบรรยายภาพรวมหลักการบริหารการเงินการคลังงบประมาณระเบียบว่าด้วยการบริหารการเงินและเงินนอกงบประมาณ นอกจากนี้ยังได้มีการฝึกปฏิบัติการบันทึกข้อมูลในระบบ e-Government Procurement System เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อย คนได้มีความรู้เบื้องต้นในการฝึกปฏิบัติอีกด้วย มาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่สนามอรุณปรีดีดิลกหรือสนามสามมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างเป็นทางการโดยมีนายทวีปแก่นวิชัยผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาภายในของนักเรียนโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้กำหนดจัดขึ้นทุกปี ซึ่งนายทวีปแก่นวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ได้จัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ มากมาย อาทิ กรีฑา ฟุตบอล วอลเลย์บอล ฟุตซอล แชร์บอล บาสเกตบอล เน็ตบอล ตลอดจนการประกวดขบวนพาเหรด กองเชียร์ และเชียร์ลีดแดนซ์ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษา สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนองเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาและหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความมีวินัยในตนเองและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา คือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้รักสามัคคี ส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขภาพใจของนักเรียนให้สมบูรณ์ แข็งแรง และเพื่อให้ครูนักเรียนผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่าง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวาย ณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธา และร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืน สามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า ห้า และ สาม สอง สี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะมาสู่ในช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยคณาจารย์ข้าราชการบุคลากรนักศึกษาทั้งภาคปกติและภาคกสบป นักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ก็ร่วมกันกับทางทายกทายิกาบ้านคอนสารค่ะ ซึ่งจะได้นำองค์กฐินสามัคคีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปทอดถวายณวัดไพศาลศักดารามนะคะ ที่บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและก็รักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ทางมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะจึงขอบอกบุญมายังทุกท่านนะคะทั้งท่านคณาจารย์ท่านข้าราชการบุคลากรนะคะและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมกันบริจาคปัจจัยเพื่อที่จะสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธานะคะซึ่งก็สามารถที่จะส่งไปได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมและด้วยอานิสงส์ในการบริจาคทานในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกายสุขใจนะคะแล้วก็ดลบันดาลให้ท่านนะคะพร้อมครอบครัวนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์มายังท่านผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะที่จะทำนุบำรุงศาสนาของเราด้วยนะคะในปีนี้นะคะแล้วก็มาดูกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะจากนะคะ กองพัฒนานักศึกษาค่ะก็ได้ขอนะคะแจ้งเชิญเชิญองค์การบริหารนักศึกษาสโมสรนักศึกษาทุกคณะและหัวหน้าห้องทุกหมู่เรียนนะคะได้ประชุมพร้อมกันค่ะในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะณห้องประชุมเธียเตอร์อาคาร สามสิบสี่ คณะวิทยาการจัดการนะคะเพื่อที่จะร่วมกันประชุมหารือในส่วนของการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงประจำมหาวิทยาลัยในปีนี้ด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวสุดท้ายนะคะในวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะมหกรรมแห่งความสุขและความอิ่มอร่อยค่ะนั่นก็คือประเพณีลอยกระทงนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะซึ่งในปีนี้นะคะเทศบาลเมืองมหาสารคามจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณริมคลองสมทวินนะคะนั่นก็คือสถานที่เดิมที่ใช้จัดงานในปีที่แล้วนั่นเองนะคะโดยในปีนี้ค่ะใช้ชื่องานว่าคืนเพ็ญคืน สิบสอง เพ็ญเล่นโคมไฟใต้ประทีปมหกรรมอาหารท้องถิ่นปลอดเหล้าปลอดภัยนะคะโดยในกิจกรรมภายในงานนะคะซึ่งมีถึง ห้า วันด้วยกันค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นในส่วนของพิธีเปิดงานมหกรรมอาหารท้องถิ่นปลอดเหล้าปลอดภัยนะคะนอกจากนี้ท่านก็จะได้รับชมในส่วนของโชว์นะคะการประกอบอาหารส้มตำสารคามสู่ครัวโลกนะคะต้องไปติดตามชมกันนะคะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะโดยนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะท่านประธานหอการค้าและท่านผู้บังคับการตำรวจจังหวัดมหาสารคามก็จะได้ให้เกียรติในการร่วมโชว์ในครั้งนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นในส่วนของการประกวดแดนเซอร์ประกอบเพลงไทยลูกทุ่งนะคะพร้อมทั้งการประกวดบ่าวผู้ดีศรีตักศิลานะคะหรือว่ามิส มิสเตอร์มหาสารคามนั่นเองนะคะก็ท่านใดที่เป็นหนุ่มหล่อสนใจอยากจะเข้าร่วมการประกวดก็อย่าลืมไปติดต่อสอบถามกันได้ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะส่วนในวันที่ สิบห้า ค่ะก็จะเป็นในส่วนของการประกวดมิสสารคามควีนนะคะหรือว่าการประกวดสาวประเภทสองนั่นเองนะคะวันที่ สิบหก ค่ะจะเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะและก็ในวันสุดท้ายนะคะท่านก็จะได้รับชมในส่วนของการประกวด ประดิษฐ์กระทงเล็กนะคะนั่นก็คือกระทงใบตองนะคะในเวลา เก้านาฬิกานะคะซึ่งจะทำการประกวดกันที่ชั้นสองห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะนอกจากนี้ค่ะในเวลา สิบหกนาฬิกานะคะก็สามารถที่จะไปร่วมรับชมขบวนแห่กระทงสวยงามจากทั้ง สามสิบ ชุมชนได้นะคะนอกจากนี้นะคะในวันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันเดียวกันนะคะวันที่ สิบเจ็ดนะคะก็จะเริ่มชมในส่วนของการแสดงดนตรีลูกทุ่งนะคะ แล้วก็ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็จะเป็นในส่วนของพิธีเปิดงานคืน สิบสอง เพน เล่นโคมไฟใต้ประทีปและการบูชาพระแม่คงคาพร้อมลอยกระทงในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะคะในการในงานนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันโคมไฟลอยฟ้านะคะและการประกวดนางนพมาศนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงานลอยกระทงในปีนี้และก็ตลอดทั้งงานใน ห้า วันนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีในส่วนของการนะคะ อ, ออกบูธมหกรรมอาหารนะคะทุกท่านได้ไปเลือกซื้อเลือกชิมนะคะเลือกช็อปนะคะสำหรับนะคะร้านอาหารนะคะหลากหลายท้องถิ่นสะอาดอร่อยถูกใจนะคะกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้านะคะที่ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามได้คัดสรรมาให้ชาวจังหวัดมหาสารคามได้มาร่วมชิมร่วมช็อปกันนะคะก็อย่าลืมนะคะไปเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณริมคลองสมทวินนะคะอย่าลืมไปพบกันที่งานลอยกระทงนะคะค่ะปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนะคะสกู๊ปกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ค่ะรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับชีช่อปากาจันทรมัยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะชีมีสัมภาษณ์พิเศษจากท่านอาจารย์โรงเรียนบ้านท่าสองคอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์มีโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆ ที่จะมาแนะนำให้เราชาว RMU Channel ได้รับทราบกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านอาจารย์นิพาลักษณ์ยอดยิ่งค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์นงลักษณ์รัตนพันธ์ค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์มะดิวันวิปัชชานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะได้ยินข่าวมาว่า คุณท่านท่านท่านอาจารย์มีโครงการพิเศษคือโครงการอะไรคะอาจารย์คะ
โครงการที่เราจะมานำเสนอนะคะ ก็คือโครงการ กฐินสำริดของเด็กดีวีสตาร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการกับสำนักพระธรรมกาย
ค่ะ
นะคะ ที่ได้รับความกรุณาจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพยานนมุนีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ได้ได้อนุเคราะห์ในโครงการนี้เรามาตลอด คือเป็นการฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ค่ะ
ฝึกให้เด็กนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ของเราเนี่ย ได้ ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้
นั่น ค่ะนั่นคือความเป็นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอยากทราบว่าจุดประสงค์ของโครงการนี้แล้วก็หรือวัตถุประสงค์เนี้ยค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ
ค่ะ
เอ่อหนึ่งก็เพื่อให้เด็กดีวีสตาร์ของเราเนี่ยแล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะคะได้ฝึกการเป็นผู้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักการทำทานแล้วก็การทำทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะข้อที่สองนะคะส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักการทำงานเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ
การวางแผนแล้วก็ฝึกความเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคิดริเริ่มสร้างสรรค์การพูดแล้วก็การลงมือปฏิบัตินะคะเป็นต้นแบบของเยาวชนด้านศีลธรรมอย่างแท้จริงนะคะข้อสามนะคะส่งเสริมความเข้มแข็งให้เครือข่ายบ้านวัดและโรงเรียนนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับข้อที่สี่นะคะเพื่อให้เป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะคะ
ค่ะ
ทุกคนได้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็มีความมั่นคงในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามให้สืบไปค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็เหมือนกับการได้ร่วมกิจกรรมดีๆแล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะแล้วก็ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆก็ฝากให้ท่านอาจารย์นะคะช่วยพูดถึงเชิญ
ค่ะค่ะได้ประโยชน์
ค่ะ
ชวนให้ทุกๆท่านที่ดูอยู่ทางบ้านได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ่าก็เชิญชวนกัลยาณมิตรที่มีจิตกุศลนะคะให้เอ่อมาร่วมกฐินสำสำริดเด็กดีวีสตาร์ของเราซึ่งจะมีหมายกำหนดการนะคะวันที่เจ็ดวันพฤหัสบดีที่เจ็ดนะคะเราจะตั้งองค์กฐินรวมที่
ค่ะ
วัดเวฬุวนาราม
วัด วัด เวฬุวนารามนะคะวันวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนเราก็จะไปทอด
ค่ะ
วัดเวฬุวัน
ของวัดกุดหัวช้างหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวัด
นะคะ คือวัด
บ้านวังไผ่
วัดบ้านวังไผ่นะคะขอ
ค่ะซึ่งซึ่งไม่ห่างจากโรงเรียนของเรามากนะคะ
อ่า
ข้ามลำชีไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็
ก็จะประมาณสัก
ก็จะใช่เลยค่ะ
ห้าหกกิโลนี่แหละค่ะก็จะใช่เลย
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
ค่ะ
เท่าที่เรามีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีมานี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า กฐินจะตกค้างเยอะนะคะ
ค่ะ
อ่า ซึ่งจะส่งผลให้ให้เกิดในด้านลบนะคะ ในทางพระพุทธศาสนา แล้วที่ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะว่าชาวพุทธของเราเข้าวัดน้อยไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
คือน้อยไปเรื่อยๆ ทำให้วัดรุ่งเนี่ยจากที่เจริญรุ่งเรืองก็กลายมาเป็นวัดร้าง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลย
ขอเชิญชวน
เอ่อมีจิตสำนึกว่า
ค่ะ
ควรจะนำเยาวชนของเรานักเรียนของเราเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาในวัด นะคะ
เพื่อปลุกจิตสำนึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง บวรนะคะ
ค่ะ
คือบ้าน โรงเรียนแล้วก็วัด
ค่ะ
นะคะ เราเราจึงทำกฐินที่ตกค้าง
ค่ะ
ซึ่งวัดวัดนี้นี่ไม่มีใครไปจองเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนของเราก็เลย ร่วมกับ ชุมชนในหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ที่วัดแล้วก็โรงเรียน ไปจองเป็นกฐินสามัคคีเป็นกฐินสำริดสำหรับเด็กดีวีสตาร์ของเรานะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งใน โครงการนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากพระเดชพระคุณพระเทพยานมุนีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย แล้วก็ พระเทพพระวงศาจารย์นะคะ ที่ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า วัดบ้านหนองแวง จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็พระอธิการจันดา จันทนวโนเจ้าอาวาสวัดเวรุวนาราม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกุดหัวช้างที่เราจะไปทอดถวายนะคะ
ทอดกฐินค่ะ
หรือเรียกง่ายๆก็คือบ้านวังไผ่
ค่ะ
นะคะ ซึ่งกำหนดการของเราเราก็กล่าวไปแล้วว่าเราจะรวมตั้งองค์กฐินในวันพฤหัสบดีที่เจ็ด
ค่ะ
นะคะ ที่วัด แล้ววันที่แปด เราก็ จะทำการทอดถวายกฐิน นะคะ นี่คือโครงการของเราที่จะนำเด็กนักเรียนและก็คณะครู
ค่ะ
แล้วก็ ชุมชนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านทั้งหกหมู่บ้านเจ็ดหมู่บ้านเราจะรวบรวมกันไปช่วยกันไปทอดถวายกันตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลย อยากจะเชิญชวนให้ กัลยาณมิตรนะผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านที่ ศรัทธาในพุทธศาสนาของเราได้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอด พระพุทธศาสนาของเราต่อไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะ ทางโรงเรียนบ้านท่าสองคอนก็ได้รับเกียรติอันสูงส่งที่ได้เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินสำริด ที่วัดเวฬุวันวนารามนะคะบ้านกุดหัวช้างตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งเป็นวัดกฐินตกค้างไม่มีเจ้าภาพที่จะจองกฐิน ดังนั้นคณะครูนักเรียนซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการจักริดสุวรรณโท นายบุญศรีวิสาคามผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วย คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจกันทอดกฐินสำริดสามัคคีในครั้งนี้ขึ้นนะคะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญ คณะท่านผู้ใจบุญกัลยาณมิตรทั้งหลายได้มาร่วมในงานทอดกฐินในครั้งนี้
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมดีๆนะคะจากท่านอาจารย์ที่ได้มาเชิญชวนให้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าร่วมกันถือว่าเป็นโครงการที่ดีกันมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะชีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านมากๆค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ มีโครงการดีๆเชิญท่านอาจารย์มาแนะนำที่นี่ใหม่นะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมที่สนใจทางบ้านได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้อีกนะคะค่ะสำหรับวันนี้ชีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทาง RMU Channel ได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะดิฉันทัดดาวดวงเงินโชติพร้อมทั้งทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วภาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดีไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในนามผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับทายกทายิกาบ้านคอนสารพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะตั้งองค์กฐินในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และทอดถวายณ วัดไพศาลศักดาราม บ้านคอนสาร ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสืบทอดและรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคจตุปัจจัยสมทบองค์กฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาและร่วมแห่องค์กฐินรอบคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และสมโภชองค์กฐินตลอดทั้งคืนสามารถสั่งจองเครื่ององค์กฐินและบริวารกฐินได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ต่อ หนึ่งห้าห้า และ สามสองสี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป